Doom Leviathan X 2026 รถถังสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนเกมรบในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริงประเทศไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของเทคโนโลยีทางทหาร ด้วยการเปิดตัวรถถังรุ่นนี้ที่รวมพลังทำลายล้าง ความเร็วการป้องกันและระบบปัญญาประดิษฐ์ไว้ในคันเดียว Doom Leviathan X ไม่ใช่แค่พาหนะหุ้มเกราะแต่มันคือสมองกลที่ขับเคลื่อนยุทธวิธีในสนามรบ โครงสร้างของ Doom Leviathan X ถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิตผสมเกราะนาโนขั้นสูง ซึ่งไม่เพียงแต่มีน้ำหนักเบากว่าเหล็กกล้าดั้งเดิมถึง 40%แต่ยังแข็งแกร่งมากพอที่จะรับแรงกระแทกจากหัวรบเจาะเกราะขนาดใหญ่ได้ ความสามารถในการดูดซับแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้ท้องรถถังได้รับการปรับปรุงให้ทนต่อแรงระเบิดถึง 20 กิโลกรัม TNT ใต้ท้องตัวถังได้โดยไม่มีผลกระทบต่อผู้โดยสารภายใน เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Doom Leviathan X เป็นแบบไฮบริดดีเซลเทอร์โบไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงม้ารวมกว่า 1,800 แรงม้า ส่งผลให้รถถังคันนี้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 5.2 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศครุขระ ระบบช่วงล่างแบบ Active ล้ำยุคทำให้สามารถปรับความสูงต่ำของตัวรถถังได้ตามสภาพภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ ในด้านอาวุธ Doom Leviathan X ได้ติดตั้งปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้า เรลกัน ขนาด 130 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนความเร็วเหนือเสียงแมท 6 ได้อย่างแม่นยำถึงระยะ 10 กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ประมวลผลและปรับเปลี่ยนเส้นทางกระสุนกลางอากาศได้ ระบบโหลดกระสุนแบบอัตโนมัติสามารถรีโหลดได้ภายในเวลาไม่ถึง 3 วินาทีทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนั้น Doom Leviathan X ยังมาพร้อมกับปืนกลร่วมแกนขนาด 30 มิลลิเมตรแบบหมุนได้ 360 องศา และเครื่องยิงระเบิดอัตโนมัติที่สามารถทำการยิงครอบคลุมพื้นที่โดยรอบเพื่อป้องกันการถูกลอบโจมตีจากทหารราบหรือโดรนขนาดเล็ก ระบบป้องกัน Doom Leviathan X นั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด ระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Hydra X สามารถตรวจจับหัวรบต่อต้านรถถังด้วยเรดาร์และอินฟราเรดในระยะ 500 เมตร และทำการยิงสกัดได้ก่อนที่หัวรบจะถึงตัวรถถัง ระบบนี้สามารถรับมือกับการโจมตีจากทิศทางรอบด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรับแบบ นาโนแคปซูล ที่สามารถเปลี่ยนพื้นผิวของรถถังให้แข็งหรือยืดหยุ่นตามลักษณะขององค์การโจมตี Doom Leviathan X ยังได้ติดตั้งระบบ AI ยุทธวิธีระดับสูงซึ่งสามารถวิเคราะห์สถานการณ์รบ ตรวจจับตำแหน่งศัตรูประมวลผลการโจมตีและสั่งการตอบโต้โดยไม่ต้องพึ่งการควบคุมจากมนุษย์ตลอดเวลา AI สามารถระบุประเภทของศัตรูจากลักษณะความร้อน เสียงสะท้อนเรดาร์และรูปทรงสามมิติได้อย่างแม่นยำ พร้อมทั้งให้คำแนะนำกลยุทธ์แก่พลขับแบบเรียลไทม์ ห้องควบคุมภายในของ Doom Leviathan X ถูกออกแบบให้เหมือนกับห้องนักบินของเครื่องบินขับไล่ มาพร้อมจอแสดงผลแบบ HUD 360 องศารอบคันทำให้ผู้ควบคุมสามารถมองเห็นสถานการณ์ภายนอกได้ โดยไม่ต้องพึ่งกล้องเพียงอย่างเดียว ระบบควบคุมใช้จอยสติ๊กและระบบสัมผัสแบบมัลติฟังก์ชัน การใช้งานเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ในด้านการปฏิบัติการ Doom Leviathan X สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีรวมศูนย์ของกองทัพไทยได้โดยตรง ทำให้ทุกคันสามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลและวิเคราะห์แผนรบร่วมกันแบบทันที Doom Leviathan X ยังรองรับการควบคุมระยะไกลผ่านดาวเทียมในกรณีที่ต้องปฏิบัติการในพื้นที่อันตรายสูงหรือโดนโจมตีด้วยคลื่นรบกวน รถถังรุ่นนี้ยังสามารถทำภารกิจกลางคืนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยระบบกล้องอินฟราเรดรุ่นล่าสุดที่ให้ความละเอียดสูงแม้ในสภาพแวดล้อมไร้แสง และระบบเสียงตรวจจับอัตโนมัติที่สามารถแยกแยะเสียงของยานพาหนะในรัศมี 2 กิโลเมตร ระบบอำพรางด้วยไอความร้อนยังสามารถลดการตรวจจับของศัตรูในระดับที่โดรนหรือเรดาร์ความร้อนไม่สามารถตรวจจับได้ ด้วยความสามารถทั้งหมดนี้ Doom Leviathan X ได้รับการขนานนามว่าเป็น อสูรรบแห่งยุคอนาคต และกำลังอยู่ในขั้นตอนทดสอบการใช้งานจริงในสนามฝึกภาคตะวันออกของไทย ซึ่งผลเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่า Doom Leviathan X สามารถปฏิบัติภารกิจรุกคืบรักษาพื้นที่และป้องกันได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้ทุกสภาพภูมิประเทศ มีรายงานว่ากองทัพไทยมีแผนที่จะผลิต Doom Leviathan X อย่างน้อย 80 คันภายในปี 2027 โดยมีแผนร่วมมือกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและสร้างงานในระดับท้องถิ่น รวมถึงส่งออกให้กับพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Doom Leviathan X ไม่ได้มาเพียงแค่เป็นพาหนะของสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจในการสร้างระบบป้องกันประเทศที่เป็นอิสระของประเทศไทยในยุคใหม่ ภายใต้แนวคิด สร้างโดยคนไทยเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย และที่สำคัญรถถังรุ่นนี้ยังออกแบบให้สามารถปรับแต่งในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดซอฟต์แวร์ AI เปลี่ยนอุปกรณ์ควบคุมหรือเสริมอาวุธแบบ modular นั่นหมายความว่า Doom Leviathan X จะไม่ล้าสมัยไปกับกาลเวลาแต่สามารถพัฒนาและปรับตัวตามภัยคุกคามใหม่ๆได้เสมอ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ Doom Leviathan X 2026 ได้กลายเป็นหนึ่งในสุดยอดรถถังแห่งอนาคตที่ทั่วโลกจับตามอง และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศของไทยที่ผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูง ความคิดสร้างสรรค์และความกล้าหาญเข้าไว้ในรถถังเพียงคันเดียว